Birthday ของเรา
ตกลงอายุเท่าไหร่ปีนี้
วันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่เพราะว่ามีคนเขาบอกว่าเลขเราอยู่เพิ่งจะอยู่เลข2เอง
ก็24อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ เอออ่ะพูดถึงวันเกิดวันนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนแรกที่แบบเขาอวยพรเราอย่างเงี้ยก็ทำเป็นแบบโอ้เรียวแบบไวรัลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับก้าวที่อวยพรเราเลย
อ๋อ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเลือกลูกได้ใจร้ายเหมือนกันนะ
อ่า
แต่ก็โอเคค่ะ รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจที่แบบว่า ได้รับสิ่งดีๆในวันเกิดเต็มไปหมด แล้วก็แบบคนแรกที่ hap ก็เป็นเก้าด้วยก็อ้าวโอเค special อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขามีหยอกเออ
มันตื่นขึ้นมาแล้วมันรู้สึกแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจขนาดไหนพี่
อะไรนะคะ
ตื่นขึ้นมาแล้วแบบเอ
พอตื่นขึ้นมาเห็น เขาอวยพร
อ
เห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วใช
อ่า
่
แสดงว่าฝันดีใช่ไหมเมื่อคืน
ค่ะฝันดีค่ะ
มีของขวัญอะไรจากเขาไหมคะ
ยังไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวรอดูอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่า
เรามี request ไปไหมคะว่าปีนี้เราอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ request เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตาม request เท่าไหร่
อ่า
ก็แล้วแต่ให้อะไรก็ได้ค่ะ
ปีนี้อยากได้อะไรคะ
ปีนี้อยากได้อะไร พูดลอยๆเราพูดลอยๆดู
มีที่แบบ
เออ
เกริ่นๆไว้วีเผื่อแบบเขาจะนี้ให้แ
อยากได้แหวนเหรอ
ยัง
หวน
อยากได้เออแบบตุ้มหูอะไรอย่างนี้
เออไม่ต้องผูกเพชรเนาะสัก10 กะรัตเนาะงามๆอะไรอย่าง
โอ้โห
แปดหลักเนาะ
งี้ได้ไหม
ก็เกินไปหนูเกรงใจพี่
อ่า
อะไรก็ได้อะไรก็ได้จริงๆแล้ว
ปกติแล้วในเทศกาลพิเศษวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบว่ามอบของพิเศษอะไรให้เราบ้างไหมตา
โมเมนต์อะไรกันอะไรอย่าง
ก็วีว่าสำคัญที่แบบให้เวลาแหละเออของไม่เป็นไรเพราะว่าแบบอย่างปีที่เราก็ไม่ได้ให้ของขวัญกันค่ะก็เดี๋ยวทบมาทีเดียวเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะสำคัญวีว่าให้เวลากันแล้วกันแล้วก็แบบรู้ว่าทั้งคู่แบบคิวงานยากนิดนึงแต่ว่าเราก็พยายามหาเวลามาเจอกันแค่นี้ก็พอแล้ว
อ๋อ เพราะอย่างก่อนหน้านี้วีก็บอกว่าทำงานตลอดไม่ค่อยได้เจอ
ตอบสวย
ไม่มีเวลา
กัน
ใช่ค่ะเหมือนแบบวีเองก็แบบเดินทางเยอะเก้าเองก็ถ่ายแบบถ่ายงานอยู่ต่างจังหวัดเยอะอะไรเงี้ยมันเลยไม่ค่อยแบบเวลามันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันเป็นปัญหาบ้างไหมอะคะพี่มัน
แล้วเรา
ค่ะ
เป็นปัญหาบ้างไหมอะคะ
เรื่องเวลากับคู่เราอะไรเงี้ยมันมีปัญหา
ค่ะ
มันเป็นปัญหา
บ้างไหม
ยังไม่เป็นปัญหาค่ะก็มีแบบเป็น feel แบบว่าเออก็ใช้โทรคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วก็มีบ่นๆว่าเอออยากเจอนะแล้วก็พยายามเอาคิวมากางกันแล้วลองดูว่าตรงไหนมันจะเจอกันได้บ้าง
นานสุดที่ไม่ได้เจอกันแค่ไหนระยะเวลา
2 อาทิตย์
อุ้ย2 อาทิตย์เลยถือว่า
สอนนี่ก็นาน
ใช่ 2
นานมาก
นะ
อาทิตย์2 อาทิตย์แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้2
เลยนะ
อาทิตย์คือช่วงก่อนหน้านี้ใช่
แล้วอย่างช่วงนี้พอมีแผนที่จะได้เจอกันแล้ว
ใช่ใช่ เพิ่งได้เจอมาเลยค่ะ ไปคอนเสิร์ตที่เป็น Gentleman Live มาก็แบบเก้าก็เลยมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
แต่มันก็ยังไม่มี moment ที่จะแบบว่าอยู่ด้วยกันจริงๆจังๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบยังไปทงไปทริปอะไรอย่างเงี้ย
หรือช่วงนี้หาเวลาพิเศษไปทริปกันไหม
ก็คุยกันไว้แล้วว่าอ่ะเดี๋ยวไปที่ปีหน้าละกันเพราะปีนี้แบบคิวเต็มแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะก็ไม่เป็นไรเราก็รู้สึกว่าโอเคตอนนี้เราแบบให้กับงานแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบมาโฟกัสอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันต้องหาเวลาพักขนาดไหนถึงจะแบบรู้สึกว่าพอใจกับที่ผ่านมา
ชดเชยชดเชยกับที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ชดเชย
เดี๋ยวยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นค่ะตอนนี้เอาให้จบปีก่อนงานเยอะมากเลย แล้วก็กำลังจะมีอัลบั้มใหม่นะคะ
เออ
อ๋อ อัลบั้มภาษาไทย
อัลบั้มภาษาไทยชื่อ Your Girl ค่ะ
แล้วส่วนตัวปีนี้เรามีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมเพราะว่าเรา
อ่ะ มึงเอาก่อน
ใน2-3 ปีที่ผ่านมาเห็นบอกว่าเราทำแต่งานอ่ะจนไม่ได้มีของขวัญให้ตัวเองเลย
ค่ะ ทำงานหนักใช่ ก็ของขวัญให้ตัวเองก็มีเรื่อยๆค่ะถ่ายมือถือไปเรื่อยๆกดแบบ
แล้วก็ CF
CF ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นนักช็อปออนไลน์
ค่ะเพราะไม่ค่อยมีเวลามาช็อปเลยอะไร
มันไม่ได้มีชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่มีชิ้นใหญ่ค่ะยังค่ะยัง
หรือว่าร้อยคนอื่นซื้อให้หรือเปล่าชิ้นใหญ่
ไม่ขนาดนั้นเราแบบเราเป็นชะนีแบบว่าทำงานแล้วก็หาเงินเองซื้อเองตามใจตัวเอง
เปย์ตัวเองได้อะไรอย่าง
ใช่เปย์ตัวเองได้ค่ะใช่ใช่
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าออกอัลบั้มออก
เออออกอัลบั้ม
ค่ะ
อัลบั้มนิดนึงภาษาไทย
ได้เลย ใช่ค่ะก็ตื่นเต้นมากเลยอ่ะแบบทำงานมาแล้วก็มันเป็นอัลบั้มสองแล้วด้วยแต่ว่าเป็นอัลบั้มภาษาไทยแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าคนจะ react ยังไงเหมือนกันก็ต้องลองดู
มันไม่กระทบกับเส้นเสียงของเราใช่ไหมวีกับการทำงานเพลงเพราะว่าเราก็ป่วยเรื่องเส้นเสียงมาก่อน
ค่ะ อ๋อทำมาแล้วทำมาแล้วค่ะใช่ก็คือจริงๆไอ้เรื่องเส้นเสียงอะคือมันเป็นเรื่องของการพักผ่อนแหละแล้วก็แบบการแบบว่าดูแลตัวเองเป็นหลักเลยพอเราได้พักปุ๊บเส้นเสียงเราก็กลับมาดีขึ้นแล้วเราก็รู้วิธีที่จะดูแลเส้นเสียงของเราแบบระวังยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะโอเคค่ะแล้วก็สำหรับทำอัลบั้มเราก็ใช้เวลามาเป็นปีในการทำแล้วว่าตอนนี้ก็คือมัน จะปล่อยแล้วมันพร้อมแล้วอย่างเงี้ย
ตอนนี้เอาจริงว่าเสียงเรากลับมาโอเค
อาการ
กลับมาเหมือนเดิมหรือยัง
100%เหมือนเดิมอย่างที่เราบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหาไป
ก็ยังไม่ร้อยค่ะ มันก็จะมีช่วง มันจะมีวันที่แบบ100บางวันก็80อะไรเงี้ย มันจะมีแล้วแต่วันไปอยู่ค่ะ อยู่ที่ว่าแบบวันก่อนหน้าหรือช่วงนั้นใช้เสียงติดติดกันเยอะขนาดไหน แล้วก็แค่ต้องระวังค่ะใช่
วีต้องมี
รับไปแล้วค่ะ ก็ต้องทำค่ะ
วีต้องมี limit ไหมนะคะว่าแบบมันใช้เสียงแค่นี้นะเดี๋ยว
ใช่ก็มีคุยกันค่ะกับแบบผู้จัดการว่าแบบโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะแบบ ล็อกไว้ว่าเดือนหนึ่งเรารับกี่งานพอสำหรับร้องเพลงเพราะไม่งั้นมันจะแบบว่าทำร้ายร่างกายเราเกินไปเพราะเวลาเราไปเล่นกลางคืนมันก็ดึกด้วยพอนอนดึกมันก็มีผลกับเส้นเสียงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคุณภาพการร้องของเองมันไม่สามารถลดลงได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
อย่างคุณภาพ
เรื่องการเล่นคอนเสิร์ต
ต่างๆของการร้องเนี่ยมันสามารถลดลงได้
คือเราต้องจัดเต็มเวลาเราไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรารู้สึกว่าแบบหลาย ๆ ครั้งเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอะเราได้เจอแบบแฟนๆเราบางคนมาเจอกันเป็นครั้งแรกเราก็อยากแบบให้เขาเต็มที่ให้มาสนุกด้วยกันเพราะว่าเขาเองก็แบบอย่างที่บอกว่าเวลามันมีค่าแล้วเขาเลือกที่จะใช้เวลานั้นอะมาดูเราอะเราก็อยากเต็มที่ให้เขา
มันต้องทานยาอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ทานแล้วค่ะแต่ก็แค่แบบว่าระวังเรื่องอาหารการกินแบบห้ามทอดห้ามมันห้ามเผ็ด
หรอแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
อดได้ไหมคะ
ก็มีตะบะแตกบ้างนิดหน่อย
แบบนี้เรากลัวบางทีแบบว่าถ้าเราไม่ได้พักเลยเรากลัวมันเป็นเรื้อรังตอนหลังไหมอะไรเงี้ยที่แบบ
ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าไม่คุ้มกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเส้นเสียงเราก็คือแบบเครื่องดนตรีของเราแหละอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแลค่ะ
แทนแล้วเนาะเพราะว่าเดี๋ยวอีก3 เดือนปีใหม่แล้วรับงานใช่ไหม
ค่ะ
ปีใหม่ไม่ว่างเนาะ
เขาดาวเต็มหรือยังคะ
ไม่ว่า เต็มแล้ว
อ๋
เต็มแล้วด้วยโอ้
ค่ะ
อ
เดี๋ยวไว้เจอปีหน้า
ได้เลยค่ะ
วันนี้ก้าวมาเชียร์ไหมคะ
วันนี้ก้าวไม่มาก้าวอยู่ต่างจังหวัดพี่เห็นไหมแต่เราเจอกันไปแล้ววันก่อน
แต่ว่าวันนี้ก็จะไม่ได้มีการนัดกินข้าวอะไรกันทั้งสิ้น
ไว้ค่อยทีหลังละกัน
เขาเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เธออยู่
รวบยอดทีเดียว
สาธุขอให้จริงค่ะแต่ด้วยบุคลิกนั้นอ่ะไม่เคยเซอร์ไพรส์ค่ะ
หรอ ไม่เสียใจใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่คาดหวังค่ะ
โอ้ยแรงมาก โอเค
เราเล่นนะเราเล่นนะ
โอเค
เอาคาดหวัง